พรมปีเนี้ย ปีเนี้ยไหมพรมแม่งโคตรโคตรแข่งขันกันเลยอ่ะลูกค้าลงไหนก็แบบทำดี
แต่หนูไม่แพ้ใครแม่ไหมพรม
เออนะ
เชี่ยวชาญชำนาญในไหมพรมมาก
ของหนูเนี่ย พี่สาวสังเกต วาย ซี ก็สวย เค ดับเบิลยู อี นี่คือโนหนึ่ง
อืม
มาเจอบลูอีกลงบลู
บูนี่แบบ บูเขาทำไหมพรมแบบมือหนึ่ง
พรีเมียมอ่ะอืม
มือหนึ่งด้วยส่งในตลาดจีนด้วยส่งออกด้วย
ใช่
ทำแล้วเขาทำโรงงานมือสองมันก็จะมีของที่แบบโละสต็อกมือหนึ่งอะไรเงี้ยผสมมาด้วยแม่มันจะสวยเขาเด่นเรื่องไหมพรมเลยอ่ะ
อืม นะคะ ใช่เขาเขายังพูดเลยนะว่าตอนเราไปสั่งแบบว่าทำนั่นทำนี่เขายังแบบว่า โอ้โห
อืม
ไหมพรมอ่ะได้นะ เสื้อขอบเสื้อเสื้อ ห้าห้า แอล อ่ะได้นะ แต่แบบ
แล้วเขาตึงด้วยไม่ลดด้วยเพราะเขามั่นใจของเขา
นะเออไม่ ไม่ไม่ลดสักบาทเลยแม่ แต่เห็นราคาหนูขายเท่ากันนะแม่แต่ต้นทุนมาบอกเลยบูอ่ะมาแพงมากเลยนะ บูมาแบบแพงแพงโดด อ่ะ ฟรีดใช่ไหมตัวนี้แจ็คเก็ตฟรีดขนแกะลูกค้า เดี๋ยวให้น้อง
ฟีดขนแกะแต่ลูกค้าดูชั้นผ้าก่อนใครชอบขนแกะมันออกขนแกะแทบจะแบบมันไม่ค่อยออกฟีดแบบ
ปักหมุดราคาขึ้นมาให้ มันไม่ใช่ฟรีซเนื้อเนื้อฟูๆเหมือนบ้านเรา
ฟีดขนสั้น ไม่ไม่ฟีดแบบญี่ปุ่นนะลูกค้ามันจะเป็นขนแกะแบบแทบล้วนๆเลยเพราะว่าขนแกะมันดียังไงรู้ป่ะลูกค้าลูกค้าหนูว่าชอบขนแกะได้ราคาขายได้แพง
เหมือนงานญี่ปุ่นเออ อย่างนี้เลย สวยจริง สวยจริงดู แม่ ปึ้งมันเป็นแจ็คเก็ตแบบแจ็คเก็ตแฟชั่นเลยอ่ะ ถ้าไปเที่ยวหนาวก็คือใส่แบบเนี้ยเที่ยวอ่ะ
โน่นโน่นตัวป๊อสวย
ใส่เที่ยวเลยลูกค้า โอ้โห ไอป๊อตตัวนี้สวยมาก ลูกค้าดู เป็น feel เป็น feel งานขนแกะทั้งหมดเลยค่ะพี่ นะคะ อันนี้ก็สั่งสเปคเขาทำเนาะ เพราะว่าลูกค้าชอบ
ใช่ขอแบบแกะล้วนๆ
โอ้โห
อันนี้
ดูดูตัวนี้
ให้เข้ากล้องทุกคนลูกค้าจะได้จำได้
นี่ ดูตัวนี้นะ แม่ สวยมาก สามพันเท่าไหร่ สามพันห้าร้อย
สามพันห้าค่ะสี่สิบห้ากิโล
อุ้ย แชมเปี้ยนค่ะ งานปัก
โอ้ยเนี่ยขอดูตัวนี้หน่อย
ปักแบรนด์ hoodie hoodie ลูกค้า อันเนี้ยหนูบอกเลยนะ ทำราคาได้ทุกตัวพี่ หนูจะโชว์ให้ดูทุกตัวเลยนะ ลูกค้า ตีฟูเลย อันนี้ตีฟูได้ปกตินะคะ ทำราคาได้ทุกตัวพี่ ของแพนด้า เจ้าเก่าเจ้าเดิม ใครๆหลายๆคนคืออยากเห็นงานแพนด้า เฮ้ย เขาคอมเมนต์กันมาเยอะๆ ไอ้แพนด้ามันคืออะไรวะ แพนด้ามันคืออะไรวะ แม่ดูดิ ดูเขาทำงานดิ สวยมาก กันหนาวเนี้ย หนาวเนี้ยแม่หนูอยากให้ได้เบอร์นี้กันไปนะ ไปลองขายดู feel นี้
เนี่ยอย่างเงี้ยแม่ขายเท่าไหร่ อย่าขายต่ำกว่าร้อยนะร้อยอัพได้เลยนะ
โอ้ย ร้อยไม่ได้นะ เพราะว่าลูกค้าเขาไลค์กันอยู่ประมาณร้อยห้าเก้าร้อยเก้าเก้านี่คือราคาเซลล์เลยนะแม่สองกว่าพี่สองกว่าแจ็คเก็ตทรงแจ็คเก็ตสวย นะคะ อะไร เฮ้ยแป๊บนึงนะ นี่
มา เขียวที่สาวพลอยชอบ
เขียวจริง เขียวสวย เขียว
ดูดิแม่
เขียว
ตัวแบบแน่นๆ หนาๆ หนักๆ ไม่จ้อย ไม่บางจ้อยอย่างเงี้ยสองร้อยอัพไปเลย
ใช่ โคตรดี
แล้วเป็นขนแกะแน่นๆแบบนี้นะ จับราคาได้สบาย
พี่สาวให้ดู
แล้วแบบเขาทำขนแกะมาให้ล้วนๆเลยอ่ะ โคตรดี
สวยมาก สวยมาก สวยจริงค่ะ
นี่
สวยจริง สวยจริง สี่ศูนย์สองเปิดไปหรือยัง
นี่
เปิด มันยังไม่ได้เปิดเลยค่ะพี่ มันรู้สึกจะหมดมะ หรือเหลือ เหลือ เหลือรุ่นไหน
วิตัวนี้
ไม่แน่ใจ อุ๊ย
สไตล์แบบนี้ฉันชอบ
เป็น feel แบบโครส
ขอติดกระดุม
เออ มีเปิดแต่ไอ้นี่ไปค่ะพี่ สี่ศูนย์สี่ นะ สเวตเตอร์คอกลมเบอร์สอง
นี่ ลูกค้ามีสายผูกเอวด้วยตัวนี้ สวยมาก
ไหม มีไหมพรมป้ายแพนด้าไหมคะ ไหมพรมป้ายแพนด้าจะมีเป็นรุ่นตัวสเวตเตอร์ค่ะพี่ รุ่นสเวตเตอร์
แอล เจ็ดสอง
ใช่
ราคาดีมากลูกค้า สองพันเก้าร้อย เองตัวนั้นอะ
ถ้าเก้าสิบโลก็แค่ สี่พันเก้าร้อย
อืม
ต่างกันแค่ สองพัน
แล้วเชื่อเลยว่าใหม่ ใหม่มาก
กริบ กริบมาก
ลูกค้าโรงงานแพนด้า เชื่อไหม หนูไปจีนลูกค้าจะเห็นว่าหนูไปจีนบ่อยเนาะ ไปจีนบ่อย ไปมามากกว่า
นี่
ยี่สิบโรง
ทรงแบบวาซิตี้
จะรู้งานของจีนแล้วอะ สไตล์ของจีนมันจะแบบว่า ดี ดีสุดปุ๊บ มันก็จะแบบคล้ายๆกันแต่ละโรง
ใช่
แต่แพนด้ามันมีความแตกต่างตรงแบบ งานแฟร์หัวเยอะกว่าแล้วก็
มัน มันแล้วเปอร์เซ็นต์หัวที่เขาใส่ให้อ่ะ
สะอาดอะ
มันเยอะมันเยอะกว่ามากๆ
อืม
ถ้าใคร ถ้าใครเป็นสาวกงานแพนด้าเนาะแม่เนาะ มันมันต้องลองเปิดดู
ถ้าแบบ
ต้องลองเล่นดูพี่
ถ้าพูดจากประสบการณ์อะแม่ ยี่สิบกว่าโรงที่ไปไม่มีโรงงานไหนสู้แพนด้าได้เลย ที่สำหรับหนูนะ
ความหลากหลายประเภทสินค้า
ความแบบ ความหลากหลายเยอะ แล้วเล่นได้แบบแทบทุกตัว
อู้ สวยมาก
ถ้าสมมติร้อยรายการจะมีแค่บงแค่แบบหนึ่งถึงสองตัวแค่นั้น
ใช่
แต่ว่าโรงงานอย่างบูอย่างเงี้ย ถามว่าสู้แพนด้าได้ไหม สู้ได้แค่บางรายการ
ใช่
แม่จะเห็นว่าบูหนูรายการไม่หลากหลาย เพราะว่าหนูเอาแต่ตัวที่แบบเขาสวยจริง
นี่
สวยกว่าแพนด้าหรือสู้แพนด้าได้
เนื้อหนักๆเลยแม่
ถ้าให้เทียบก็คงจะเป็นแพนด้าที่แบบดีกว่า เพราะว่าร้อยรายการอะแม่งขายได้หมดอะ มีแค่แบบตัวสองตัวที่แบบไม่ไปไม่ได้แค่นั้นเอง
จริง อย่างแบบเบสบอลน่ะ ลูกค้ารอป้ายไหนมากที่สุดก็แพนด้า
แพนด้า
ยีนบุคคล
ไม่มี
ยีนบุคคลนะ พี่ผักบุ้งยังรอ ยีนบุคคล ป้ายแพนด้า
ยี่สิบกว่าโรงไม่มีโรงงานไหนทำเบสบอลสู้แพนด้าได้
ใช่จริงๆ
อันนี้พูดพูดตรงๆเลย
เอาจริงๆปะ ยังแอบคิดว่าสวยกว่าญี่ปุ่น
ใช่ แล้วคือ
<laughs> สวยมาก
โรงงานจีนนะมันมีเยอะมากลูกค้า
ฮูดี้
มันมีเยอะเยอะมากๆ หนูก็เลยแบบว่าไปมาแบบ
อุ๊ยเอาตัวนี้
test ใช่ป่ะ เหมือนแบบแพนด้าของไม่พอ แต่แบบว่า
ใส่ไม้นะ
ก็พยายามหาโรงงานอื่นให้ลูกค้า
อุ๊ยสวยอะใส่ไม้นะ
แล้วพอเทียบแล้วจริงๆอ่ะแพนด้าแม่งดีที่สุดอ่ะ แล้วลูกค้าก็ชอบด้วยไม่ใช่แค่เรา
ใช่
อืม หนูก็เลยผูกขาดนะแม่แพนด้าส่งให้ไทยอ่ะเจ้าหนูเจ้าเดียว ไม่มีที่อื่น
เอาจริงนะ
โรงงานแพนด้ามีส่งแค่ที่หนูที่เดียวทำให้ไทยอ่ะคือที่นี่ที่เดียว
ขนาดหนูแบบ หนูแบบหนูเป็นแอดมินนะขายผ้ากระสอบอย่างเงี้ยแม่เปิดแพนด้าจนรู้สึกแบบ กูอยากขายเอง
อืม
<laughs> อยากเอาไปขายเองมากจริง
มันแบบเห็นมันเห็นงานแล้วแบบรู้เลยว่าทำไมลูกค้าติดอ่ะ
เห็นเงินน่ะ เออ เราเห็นเลยว่าแบบ โอ้โห แม่เอ้ยทำไมมันจะขายไม่ออก อย่างเงี้ย ลูกค้าสวยมากสวยมาก เอานะ อันนี้ราคาเท่าไหร่เราลืมบอกราคา
สามพันห้า
สามพันห้าร้อย ประมาณกี่ตัว อันนี้จะอยู่แค่ประมาณ อันนี้ สี่สิบห้ากิโลนะคะ ลูกค้าจะอยู่ประมาณ สี่สิบ กว่าตัว บวกลบนะคะ ก็ตกตัวละเกือบโลอ่ะแม่ เพราะว่าเนื้อหนาจริง เนื้อดีจริง เนื้อไม่บาง จ้อยล่อย
ไม่ใช่งานแบบจ้อยลอยลูกค้าตัวหนาๆหนักๆแบบว่ามีซับมีอะไร
นะคะ อ๋อ ทรงดูดีอ่ะ ทรงดูแพงอ่ะพี่ ดูจากหน้าไลฟ์ได้เลยนะคะ ต้องเฉลี่ยต้นทุนดูนะแม่นะ สามพันห้าร้อย บาทสี่สิบกว่า
ลูกรีวิวปล่อยไปยัง ยังอ่ะรหัสมาเลยจากใครอยากได้ลูกรีวิว ต่อเต่าหนึ่งหนึ่งค่ะ
โกดหกศูนย์สองยัง ไม่เนาะไอ้มอสมันทำรหัสผิด ไม่ได้เปิดโกดหกศูนย์สอง ไอ้มอสมันใส่ว่ารีวิวส่งฟรี แต่ว่าเขาได้ลูกใหม่ใช่ <laughs> พี่สาวเขาได้ลูกใหม่ ไอ้มอสมันใส่ว่ารีวิวส่งฟรีไปตีมันก่อน
ต่อเต่าหนึ่งหนึ่งไปแล้วจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะใครจะเอาลูกใหม่ต่อเต่าสองสองหรอ
มีไหนกูดูดูดิหกศูนย์สอง แก้ยัง
ลูกใหม่ต่อเต่าสองสองใช่ไหม
โอเคแก้แล้ว พี่สาวเขาเอฟมาตอนเราเป็นรีวิวส่งฟรีอะ
ไอ้มอด ต่อเต่าสองสองใช่ไหมลูกใหม่ อ่ะโอเค ต่อเต่าสองสองนะคะลูกใหม่ ลูกรีวิวไปแล้วนะคะมีลูกค้าเอฟลูกใหม่มาด้วยขอบคุณนะคะ
เป็นเดินไปตีมอส
พี่ทิพย์สุดาใครจะเอานะลูกค้าใครชอบขนแกะนะแบบไม่ต้องขายเยอะแต่ตัวหนึ่งแบบขายแพงๆเน้นๆ
อุ้ย
ขายไม่กี่ตัวพอ
ตัวนี้โชว์ป้ายไปแล้วเหรอ
แล้วหนูโชว์ไปแล้วนี่สวยมาก
อุ้ยสวยมากอ่ะเก๋อะกิ๊บเก๋เรายูเรก้ามากเลยอ่ะ
ดูข้างหลังดิ แล้วดูความขาวอะลูกค้าดูคอ
ขาวจั๊ว
แม่งมันไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะเนี่ย
พี่เอาจริงนะ จะไม่ตีฟูแล้วก็ได้แม่ไปรีดไอ้น้ำเลย
เนี่ย
รีดไอ้น้ำให้มันแบบ
พี่
พองๆอ่ะ
ป้าชา
ป้าชา
แล้วก็ นี่ป้าชา
โคตรสวย
สวยมาก ใครหาขนแกะหนูเชียร์เลย
เชียร์มาก
มันสวยมากสวยจริงลูกค้าบอกสวยจริงค่ะ
อยากไปเที่ยว อยากใส่ อยากใส่เป็นนางแบบ
สวยมากขายสองร้อยห้าสิบสามร้อยใช่ลูกค้า
อืมอืม
TikTok อ่ะขายของไม่ได้แพงนะแต่ตัวเนี้ยสองร้อยใน TikTok ก็ขายได้
เอฟได้ ใช่ อย่าว่าแต่นี้เลยใน TikTok อะเสื้อโค้ทวูเสื้อโค้ทอะไรเงี้ย ยังขายกันร้อย up
ใช่แต่ต้นทุนไปไม่ถึงร้อย
ร้อยปลาย ใช่
สิบกว่ากว่า
เพราะว่างานมันสวยกันจริงๆ พี่งานมันเป็นงานที่แบบ ถ้าซื้อใหม่อ่ะ ก็ไม่ได้ราคา